สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มหากาพย์คดีสังหาร เอ็กซ์ จักรกฤษณ์ นักยิงปืนทีมชาติไทยก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว กับการยกฟ้องหมอนิ่มภรรยาของเขา ที่โดนข้อกล่าวหาจากสังคมมาตลอดว่า เป็นผู้จ้างวานสังหารสามี เรื่องราวเป็นอย่างไรนั้น และทำไมคนร้ายตัวจริง ถึงต้องการกำจัด เอ็กซ์ จักรกฤษณ์ออกไปจากโลกใบนี้ เอ็กซ์ จักรกฤษณ์พานิชผาติกรรม เขาเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักแม่นปืนพรสวรรค์จนติดทีมชาติตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี เกียรติประวัติของเขาก็คือได้ หก เหรียญทองซีเกม เหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์ และอันดับ เจ็ด ในโอลิมปิกเกมส์ ปี สองพันแปด หรือปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่กรุงปักกิ่ง ชีวิตในสนามของเขาเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ แต่ชีวิตนอกสนามของ เอ็กซ์ จักรกฤษณ์ เขาเป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์และสารเสพติด ส่งผลให้ทำร้ายร่างกายภรรยา แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศ หรือหมอนิ่ม กระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมอนิ่มได้ขอความช่วยเหลือ จากมูลนิธิปวีณาหงสกุล เนื่องจากเธอถูก เอ็กซ์ ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง และเมื่อจะขอยา เอ็กซ์ ก็ได้เอาปืนมาขู่ว่าจะสังหารให้ตาย คนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้เธอก็คือ นางบุญคิดพานิชผาติกรรม แม่แท้ๆของ เอ็กซ์ นั่นเอง โดยเธอได้กล่าวว่าหมอนิ่มโดน เอ็กซ์ ทำร้ายทุกวันจริง ล่าสุดเห็นลูกชายทำร้ายลูกสะใภ้แล้วขับรถออกจากบ้านไป คนเป็นแม่สามีทนเห็นภาพน่าเศร้าไม่ได้ เลยได้พาหมอนิ่มกับลูกๆ ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรม เอส ซี ปาร์ค
เราต้อง ขอพึ่งศูนย์ ศูนย์ปวีณาเพราะว่าเรารับไม่ได้และเราทนไม่ได้แล้วครอบครัวทุกคนจะไม่มีความปลอดภัย
และสิ่งที่ X กับหมอนิ่มยอมรับว่าเคยเกิดขึ้นจริงนั่นก็คือ X เคยใช้มือซ้ายล็อกคอ แล้วเอามือขวาถือปืน จ่อที่ศีรษะของหมอนิ่ม นิ้วอยู่ที่ไกปืน X เคยชักปืนออกมาจากเอว แล้วเล็งไปที่หมอนิ่ม X เคยใช้กำลังทำร้ายที่ท้องของหมอนิ่มอย่างรุนแรงถึงสิบครั้ง X เคยใช้ปืนยิงไปที่พี่เลี้ยงหนึ่งนัด แต่กระสุนไม่โดนใคร และเมื่อเรื่องนี้ถึงมูลนิธิปวีณา ตำรวจจึงได้เข้าไปค้นบ้านของ X จักรกฤษณ์ ซึ่งก็พบปืนสี่กระบอก มีทั้งปืนสั้น ลูกซอง และปืน เอ็ม สิบหก รวมทั้งมีดสปาร์ต้าอีกหนึ่งเล่ม และเจอสารเสพติดจำนวนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตำรวจสั่งจับกุม X จักรกฤษณ์ในทันที X ติดคุกอยู่ประมาณหนึ่งเดือน ต่อมาในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก X ก็ได้รับการประกันตัวให้ออกมาสู้คดี
ขึ้นเป็นการประสงค์ร้ายผมคิดว่าเป็นแค่เพียงความเข้าใจผิด
ทันทีที่พ้นจากคุก X ได้บอกกับหมอนิ่มว่าจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมสมบูรณ์แบบ แม้จะไม่ได้กล่าวว่าจะทำอะไร แต่หมอนิ่มก็ได้ไปร้องขอกับกรมคุ้มครองสิทธิสตรีและเด็กให้ช่วยคุ้มครองเธอและลูกทั้งสองคน อย่างไรก็ตาม ต่อมา X กับหมอนิ่มก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกรอบ โดย X ได้ให้ดอกไม้กับหมอนิ่มหนึ่งช่อ และสัญญาว่าจะไม่ทำตัวแบบเดิมอีก นอกจากนี้ X ยังได้ฝากคลิปเสียงสำคัญไว้กับเพื่อนคนหนึ่ง และได้สั่งเสียด้วยว่า หากเขาเสียชีวิตเพราะถูกลอบสังหาร ตามที่เขากังวล ขอให้นำคลิปเสียงนี้ส่งให้กับตำรวจด้วย
กับผมนายจักริดครับผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายคนในครอบครัว ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่าผมรักพ่อป้าป๊า มานพพนิษฐ์ผาธิกรรม มาม้าบุญคิดพนิษฐ์ผาธิกรรม แพทย์หญิงนิธิวดี ผู้ผู้เจริญยศ ลูกชมชนกผู้เจริญยศ คุณปกรักษา แล้วน้องอภัยกันที่ผมตั้งชื่อไว้ นั่นคือวัตถุประสงค์และสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด
แต่แล้วในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา หนึ่งทุ่มสิบนาที X ได้ขับรถปอร์เช่สีดำไปหาหมอนิ่ม เพื่อรับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งในรถมีแม่บ้านชาวเมียนมาวัย สิบเก้า ปี ได้นั่งติดรถมาด้วย โดยในระหว่างที่อยู่หน้าวัดบางเพ็งใต้ รถของ X ก็ได้โดนคนร้ายสองคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง แล้วยิงปืนใส่รถจำนวน หก นัด กระสุนสามนัดทะลุร่างของ X ส่วนแม่บ้านที่นั่งมาด้วยโดนกระสุนเฉี่ยวที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อย หมอนิ่มผู้เป็นภรรยาได้มาถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรก และได้พยายามเข้าช่วยชีวิต X จากนั้นก็ได้นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเสรีรักษ์ในทันที แต่ X ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น แน่นอนว่านี่เป็นการจงใจลอบสังหาร X เพราะแม่บ้านที่นั่งมาด้วย กลับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก เรียกได้ว่ามือปืนได้ล็อกเป้าไว้แล้วว่าจะสังหาร X ให้ได้เพียงคนเดียว ซึ่งก็ทำได้สำเร็จจริงๆ ในตอนแรก ตำรวจได้ตั้งปมสังหารไว้หลายประเด็น ตั้งแต่เกี่ยวพันกับสารเสพติด ขัดแย้งเรื่องธุรกิจพระเครื่อง หรือความขัดแย้งในวงการกีฬายิงปืน หรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาว หรืออาจจะเป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัว เพราะเนื่องจากก่อนเกิดเหตุสี่วัน X ได้มีเรื่องทะเลาะกับหมอนิ่มอีก จนทำให้ต้องแยกบ้านกันอยู่ จากการตั้งข้อสันนิษฐานของตำรวจ เนื่องจากทีมสังหารรู้เวลา รู้เส้นทาง รู้การเดินทางของ X อย่างละเอียดว่ากำลังจะไปไหน จึงมีความเป็นไปได้ว่าคนใกล้ชิดต้องเป็นคนบอก และจากหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การคลี่คลายคดีนั่นก็คือ กระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ แต่ถูกดัดแปลงเพื่อให้สามารถใช้กับอาวุธปืนขนาด เจ็ดจุดห้า มม ยี่ห้อโทกาเลฟ โดยในข้อมูลของตำรวจ มือปืนที่ใช้รุ่นนี้ในประเทศไทยมีไม่กี่คน และแล้วในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำรวจก็ได้จับกุมมือปืนคนก่อเหตุได้สำเร็จ เขาก็คือนายจีรศักดิ์กลิ่นคล้าย หรือนายจี อายุ สามสิบสาม ปี ที่หนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดกระบี่ เมื่อโดนจับกุม นายจีรศักดิ์ได้รับสารภาพว่า ได้รับค่าจ้าง หนึ่งแสน บาท และได้ให้การซัดทอดคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งได้แก่ นายธวัชชัยเพชรโชค หรือนายอ้น เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ และนายสันติทองเสม หรือทนายอีท ซึ่งเป็นคนจ้างวานจัดหามือปืน โดยนายธวัชชัยคนขี่มอเตอร์ไซค์ เขาได้ยอมรับความผิดทั้งหมด กระแสสังคมต่างจับจ้องไปที่หมอนิ่มอย่างหนัก เพราะเป็นคนที่มีความขัดแย้งมากที่สุดกับ เอ็กซ์ จักริด และถ้าดูจากความรุนแรงที่เธอเคยโดนกระทำ ก็ไม่น่าแปลกใจ ถ้าหากเธอจะเอาคืนด้วยการสังหารสามี นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงไปว่า เธออาจวางแผนสังหารเพื่อฮุบสมบัติของสามีก็เป็นได้ ต่อมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำรวจนครบาลได้จับกุมกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ เธอก็คือนางสาววรพันธ์ภูรี มนตรีอารีกุล หรือเจ๊แหม่ม ซึ่งเป็นเจ้านายของทนายอีทอีกที โดยเจ๊แหม่มได้สารภาพว่าคนที่ต้องการสังหาร เอ็กซ์ จักริด ไม่ใช่หมอนิ่ม แต่เป็นนางสุรางดวงจินดา แม่ของหมอนิ่มนั่นเอง เจ๊แหม่มได้เล่าว่าก่อนหน้านี้นางสุรางเห็นลูกสาวโดนทำร้าย จึงได้มาปรึกษาว่าควรจะทำอย่างไรดี จากนั้นเจ๊แหม่มจึงได้แนะนำให้รู้จักกับทนายอีท ซึ่งจะจัดหามือปืนได้ และสุดท้ายนางสุรางกับทนายอีทก็ได้วางแผนร่วมกันสังหาร เอ็กซ์ จักริด ด้วยค่าจ้างมือปืนเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนบาท ต่อมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทนายอีทก็ได้เข้ามอบตัว แต่เขายืนกรานไม่ยอมรับผิด และได้หลบหนีไปในชั้นศาลอุทธรณ์ เจ๊แหม่มได้เล่าต่อว่า นางสุรางรู้เรื่องด้วยอย่างแน่นอน แต่หมอนิ่มจะรับทราบด้วยหรือไม่นั้น ตนก็ไม่แน่ใจ ซึ่งด้วยความที่ไม่มีหลักฐาน เชื่อมโยงถึงหมอนิ่มกับแม่หมอนิ่ม จึงทำให้เจ๊แหม่มคือพยานปากเอก ตำรวจกับอัยการจึงได้ทำข้อตกลงกันเจ๊แหม่มไว้เป็นพยาน แม้เจ๊แหม่มจะไม่ได้ซัดทอดถึงหมอนิ่มก็ตาม แต่แล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัยการได้มีคำสั่งฟ้องว่า หมอนิ่มมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอย่างแน่นอน และได้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่หมอนิ่มได้กล่าวอธิบายว่า ในส่วนของคดีไม่อยากจะพูดอะไรมาก เตรียมไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงในศาล ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนตอนนี้ก็อยากใช้ชีวิตตามปกติ เพราะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเลี้ยงลูกทั้งสองคน ขณะที่นายมานพพานิชผาติกรรม พ่อของ เอ็กซ์ ได้กล่าวว่า ผมรู้ว่าลูกทำร้ายเมีย แต่กระบวนการยุติธรรมก็มี หากคิดว่าลูกผมทำอะไรผิด ก็ไปแจ้งตำรวจมาจับก็ได้ ลูกผมทำผิดอะไร ถึงขนาดต้องสังหารกันด้วย และยังได้พูดถึงหมอนิ่มว่า การทุบตีเมียหรืออะไรพวกนี้ มันธรรมดา ถ้าไม่เหมือนกัน มันอยู่กันไม่ได้หรอกถึงหกปี และเมื่อเรื่องถูกเปิดเผยออกมา นางสุรางก็ได้ออกมายอมรับว่า เป็นคนจ้างวานให้สังหาร เอ็กซ์ จริง และกระทำเพียงคนเดียว เนื่องจากชีวิตของตัวเอง มีลูกสาวแค่คนเดียว สามีก็เสียชีวิตไปนานแล้ว แต่พอลูกสาวมีครอบครัว กลับโดน เอ็กซ์ ทำร้ายนับครั้งไม่ถ้วน ตัวเองเคยพยายามห้ามปราม แต่ก็ยังโดนลูกเขยเอาปืนมาขู่ จนความอดทนมาขาดสะบั้น ในช่วงเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อหมอนิ่มโดนทำร้ายจนเสียลูกในท้อง นางสุรางได้กล่าวว่า ในฐานะแม่เราคิดว่า ทำอย่างไรก็ได้ เพื่อให้ลูกสาวพ้นจากความทุกข์ เราเคยบอกไปหลายครั้งให้เลิกกัน แต่ลูกสาวก็รักสามีมาก และคิดว่าจะกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันใหม่ได้ แต่พอสามีออกมาจากคุก ก็ยังเกิดเรื่องทำร้ายร่างกายซ้ำซาก จนตัดสินใจว่า เอ็กซ์ คงไม่มีทางเปลี่ยนตัวเองได้ จึงได้นำมาสู่เรื่องนี้
น้องนิ่มโดนอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะทนได้ไหมคะ
ซึ่งจากพยานที่มี และคำสารภาพของนางสุราง คดีก็ดูน่าจะปิดลงได้ง่ายๆ แต่อย่างไรก็ตาม สังคมก็ยังคงเคลือบแคลงใจว่า หมอนิ่มจะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยจริงๆหรือ มีชาวเน็ตตั้งข้อสันนิษฐานว่า หรือจริงๆหมอนิ่มนั่นแหละ ที่เป็นคนจ้างวานเอง แล้วโยนให้แม่เป็นคนรับผิดชอบ เพราะท่านก็อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว และยังไงคนเป็นแม่ก็ต้องเสียสละทุกอย่างได้ เพื่อลูกของตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งมีภาพหลุดออกมาว่า มีคนหน้าคล้ายหมอนิ่ม ได้ไปออกเดทกับผู้ชายคนใหม่ ทั้งๆที่สามีเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน ยิ่งกระพือดราม่าว่า อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่อยากกำจัด X ให้พ้นทางก็ได้ กระทั่งในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คดีที่ยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปี ในที่สุดศาลชั้นต้น ก็ได้มีคำพิพากษา ประหารชีวิตหมอนิ่ม ประหารชีวิตทนายอีท คนจัดหามือปืน และจำคุกตลอดชีวิตมือปืน กับคนขี่มอเตอร์ไซค์ชี้เป้า ส่วนนางสุรางคุณแม่ของหมอนิ่ม โดนยกฟ้อง โดยศาลชั้นต้นระบุว่า นางสุรางพยายามรับผิดแทนลูกสาวมากกว่า ซึ่งต่อมาหมอนิ่มก็ได้ประกันตัว เพื่อออกมาสู้คดีต่อในชั้นศาลอุทธรณ์ แต่แล้วในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยได้สั่งยกฟ้องหมอนิ่ม และได้ลงโทษนางสุรางแม่ของหมอนิ่ม ด้วยการประหารชีวิตแทน ศาลอุทธรณ์ได้ให้เหตุผลว่า หมอนิ่มไม่ได้มีความแค้นกับเหยื่อถึงขั้นจะสังหารให้ตายที่ผ่านมาแม้จะทะเลาะกันแต่ก็มีความสัมพันธ์กันตลอดและตอนที่ เอ็กซ์ ติดคุกอยู่ที่เรือนจำก็ได้เอาลูกสาวไปเยี่ยมที่คุกอีกด้วยนอกจากนี้เธอยังไม่คัดค้านการประกันตัว เอ็กซ์ ทั้งๆที่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาทำร้ายตัวเธอซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนว่าหมอนิ่มรักสามีมากเกินกว่าที่จะลงมือสังหารในลักษณะนี้ได้และที่สำคัญไม่มีหลักฐานใดๆที่จะสาวไปถึงตัวหมอนิ่มได้เลยว่าเป็นผู้บงการจริงอีกทั้งยังมีคำรับสารภาพของนางสุรางอยู่แล้วด้วยทางด้านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้อธิบายการตัดสินในคดีนี้ว่าเมื่อมือปืนกับคนขี่รถสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริงและซัดทอดไปที่คนจ้างวานก็คือทนายอีทแต่ทนายอีทปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหากเป็นดังนี้พยานหลักฐานอย่างมากก็แค่ถึงตัวทนายอีทเท่านั้นศาลพิจารณาจากหลักฐานในสำนวนส่วนคนบงการที่แท้จริงคงไม่มีใครรู้แต่ศาลไม่สามารถใช้ความรู้สึกในการตัดสินคดีได้ดังนั้นถ้าหมอนิ่มจะผิดได้ทนายอีทจะต้องรับสารภาพเพราะมือปืนจริงๆไม่ได้เจอกับหมอนิ่มอย่างแน่นอนแล้วจะเอาอะไรมาลงโทษได้แม้คำตัดสินจากศาลอุทธรณ์ได้ออกมาแล้วแต่คดีก็ยังไม่จบเพราะนายจิรศักดิ์มือปืนและนางสุรางได้ยื่นฎีกาเป็นศาลสุดท้ายซึ่งบทสรุปก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลา แปด ปี ตั้งแต่เกิดเหตุฆาตกรรม เอ็กซ์ จักริดโดยหมอนิ่มได้รับการยกฟ้องตามเดิมส่วนทนายอีทก็โดนโทษประหารชีวิตตามเดิมซึ่งปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในระหว่างการหลบหนีขณะที่มือปืนและคนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็โดนโทษจำคุกตลอดชีวิตเช่นเดิมแต่คนที่ได้รับการลดโทษเธอก็คือนางสุรางแม่ของหมอนิ่มที่มีอายุ เจ็ดสิบหก ปีแล้วจากโทษประหารชีวิตเหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปีโดยศาลฎีกาได้อธิบายว่านางสุรางไม่เคยทำผิดกฎหมายใดๆมาก่อนแต่ที่ต้องจ้างวานมือปืนเพราะอยู่ในความทุกข์อย่างแสนสาหัสและทนไม่ได้ที่ผู้ตายทำร้ายร่างกายลูกสาวครั้งแล้วครั้งเล่าจึงมีเหตุอันควรแก่การลดโทษและแล้วในที่สุดบทสรุปของคดีนี้ก็ได้สิ้นสุดลงหมอนิ่มที่เคยโดนกล่าวหาในโลกออนไลน์มาหลายปีว่าเป็นคนจ้างวานสังหารสามีก็ได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะไม่มีหลักฐานใดๆที่เชื่อมโยงว่าเธอเป็นคนจ้างวานและจากนี้ไปเธอก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองได้แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของคดีนี้นั่นก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของการฆาตกรรมการใช้ความรุนแรงในครอบครัวผู้หญิงหลายคนจำยอมอยู่ในสภาพดังกล่าวโดยหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเองแต่จริงๆแล้วนอกจากจะไม่ดีขึ้นแต่กลับยิ่งแย่ขึ้นเรื่อยๆการที่ไม่ยอมเอาตัวออกมาจากจุดอันตราย ยอมโดนถูกทำร้ายด้วยความรุนแรง สุดท้ายจึงนำมาสู่อาชญากรรมสะเทือนขวัญ เพราะคนที่ใช้กำลังจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือฝ่ายที่โดนกระทำอาจเจ็บแค้นและเอาคืนด้วยการสังหาร ซึ่งก็เป็นโศกนาฏกรรมอยู่ดี สำหรับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้หญิงที่โดนทำร้ายจากคนในครอบครัว สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย รายต่อปี หลายคนยอมอยู่กับสามีอย่างจำยอม แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องจำยอม เพราะมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือ ทั้งมูลนิธิอย่างปวีณาหงสกุล หรือแม้แต่สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ คดีของ เอ็กซ์ จักริดจึงเป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดีว่า ความรุนแรงในครอบครัว มีแต่จะทำลายทุกอย่าง และการทำร้ายร่างกายคู่สมรส จึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมไทย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ